ทักทายเพื่อนๆสุผู้สุคน เพื่อนมือเก่าแล้วก็มือใหม่ อ่าคลิปนี้ขอให้มือใหม่ฟังเด้อ มือใหม่ที่กำลังนำก้นมานี่แหละ วิธีปฏิสัมพันธ์กับหมู่นั่นก็ให้ไปเบิ่งหมู่เด้อเบิ่งหมู่คลิปหมู่น่ะเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งไป เบิ่งหมู่แล้วก็ไปเยี่ยมหมู่ แล้วหมู่ก็สิมาเยี่ยมเราก็เบิ่งให้มันจบแหน่ล่ะคลิปเพิ่นนั่นเบิ่งให้มันจบแหน่ เบิ่งให้มันจบแล้วก็คอมเมนต์พู้นล่ะคอมเมนต์ว่าสุดท้ายเพิ่นเว้าอิหยังก็รู้ความอิหยังก็คอมเมนต์ไปตามนั้นแหละ เอ ไอ ก็สิจับเราว่าเรามีปฏิสัมพันธ์กับเพิ่น แล้วเพิ่นก็สิส่งเราไปให้หมู่อีกเรื่อยเรื่อยเรื่อยหมู่ของหมู่อีกทีหนึ่งเดะหมู่ของหมู่อีกทีหนึ่ง แล้วก็คลิปนั่นก็พยายามเฮ็ดแบบบ่ให้บ่ให้ผิดลิขสิทธิ์เพิ่นนะ แล้วเราก็สิผ่านไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยแล้วลงเรื่อยเรื่อยคลิปนั่นลงเรื่อยเรื่อยลงไปเรื่อยเรื่อยโลด แล้วเพิ่นก็สิดันเราเองดอกฮอดยามเราสิปังนั่นเราปังบ่รู้เมื่อเดะสิบอก <laughs> เอ้าฝากให้มือใหม่มือเก่ามือเก่าก็ฟังโลด มือเก่าก็ได้ <laughs> มือเก่าก็ฟังฟังซะก่อนมือเก่าก็ได้ <laughs> อันแนะนำอัน อันกดรับหลายบ่ได้เด้เพื่อนนั่นมือใหม่นั่นอันเซซันเรามันมีจำกัดเด้อวิธีแก้ก็เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปบอกดอก ถ้าสนใจวิธีแก้ก็ทักมาทักมาเดี๋ยวสิบอก คอมเมนต์ไว้คอมเมนต์ไว้ อันอันเที่ยก็อิหยังก็ความจำเราเต็มเราหยังนั่นก็วิธีลบก็มีครับ คอมเมนต์มาถาม เดี๋ยวสิบอกเดี๋ยวสิบอก วิธีลบจะเฮ็ดคลิปบอก วิธีหลายครับ วิธีหลายอยู่ แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้ใดสิลบแนวใดก็แล้วแต่แล้วแต่ความสามารถของไผมันเนาะเอ้า <laughs> ตามนั้นตามนั้น <laughs> เซาเมื่อยครับอยู่ห่มเฮ็ดงานเฮ็ดงานผมเฮ็ดงานพู้นกลางแดดพู้นเทเสาอยู่พู้น <laughs> พอดีคิดคิดอั่นคิดพ้อเพื่อนๆเรานะก็สิกำลังมากำลังนำมาน่ะนะก็เลยโอ๊ยเฮ็ดบอกหมู่กันนะหาซุมื้อนี้ม่วนอ้ายชายเพิ่นม่วนครูบาอาจารย์เพิ่นเซาเฮ็ดแล้วก็ผมเฮ็ดบอกก็ฟังโลดฟังโลดครับ ฟังโลด ปฏิสัมพันธ์ก็คือเราไปหาหมู่นั่นแหละเบิ่งหมู่น่ะเบิ่งให้มันจบบ่แม่นว่าหมู่เล่นมาก็สวัสดีสวัสดีไปนั่นอันนั้นเพิ่นก็สิจับผิดเราว่าเราเป็นอิหยังเกาะสแตมสแปมสแปม <laughs> อ้าวอ่าฟังไว้ก็บ่เสียหลายครับบ่เสียหลายอะเบิ่งให้มันจบเดะล่ะถ้าถ้ามักก็แชร์ไปแชร์ไปให้หมู่รู้นำแหน่หมู่รู้นำแหน่มีหยังคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาผมพร้อมสิตอบคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ให้เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปบอกอิหยังต่างๆนานาน่ะที่บ่ทันได้รู้น่ะอะขอบคุณหลายๆที่กดแชร์กดติดตามมาก็ขอบคุณหลายๆครับ